อ้าว เอาอีกไปไหนคะ ไปไหนคะ นาฬิกาน่ะดูเวลาได้ไหมคะ กี่โมงแล้ว ฮะ ห้าโมงนาฬิกาอะไรนะ นาฬิกาไอโม่เราถ่ายรูปได้หรือเปล่าคะ ถ่ายรูปได้ โทรออกได้ไหม โทรหาใครได้ไหม ไม่โทร ทำไมไม่โทรคะ อ้าถึงไหนแล้ว เอาอีก <laughs> พี่ออโต้เหนื่อยแล้วค่ะ พี่ออโต้บอกว่าเหนื่อยจังเลย เหนื่อยจังเลยเล่นกับน้องไอซ์แม่มารออยู่ข้างหน้าดีกว่า ระวังรถด้วยนะคะ อย่าเพิ่งนะลูก